สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้ครูอยากสิไปหยังเนาะ
ว่าสิไปจุดธูป
อ๋อ จุดธูปแล้วก็สิไปโรงเรียน
ครับ
เอาจุดธูปอยู่ อ่างปูนี่บ่
อ่านปู
เออเอามันหมานเด้อ ให้มันหมานให้พี่น้องครับมื้อนี้
อ่า
เพิ่นสิจุดธูปก่อน เพิ่นจะสิไปโรงเรียนพะนะ เอาลองเบิ่งครับเพิ่นสิจุดธูปได้เลขตัวไหน รถคันนี้ของสายันสิขายได้อพี่น้อง <laughs> หมื่นหนึ่งพะนะวะ ผู้ใดสนใจรถนะครับรถคันนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขายหมื่นหนึ่งได้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้รถของสายันคันนี้มาเอานะครับหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง โอ้หลายครับอืม สภาพยังดีเด้อพี่น้องบนว่าสภาพบ่ดีเด้ ปานรถ พระเอกหนังนางเอกหนังสมัยเก่าพุ่นแล้ว <laughs> เห็นรถแบบนี้คิดพ่อพระเอก มิตรชัยบัญชาขี่ไปกับเพชรราชวราชเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาว่ากันไป คุณครับเพิ่นกำลังจุดธูปอยู่ นะครับกำลังจุดธูป ขอปู่นะครับ ขอปู่พญานาคอยู่นะครับ เอาสิได้ตัวใดนั่น จะสิท้ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับ พี่น้องอืม อืม เอามันหมานเด้อล่ะ โอ้ เอาเด้อปู่เด้อให้ลูกให้หลาน โชคดีเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ ผู้ยักษ์มาจุดธูปนะครับ จุดธูป เอา เดี๋ยวสิท้ายพี่น้องเบิ่งครับตอนเพิ่นปักธูปเลขนะครับว่าสิได้ตัวใด คลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน เป็นความเชื่อของบุคคลครับผม ตอนนี้ ผู้อยากปูลัง จุด ธูปไว้นะครับพี่น้องอีกจักน้อยครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า ปู เพิ่นให้เลขตัวไหนครับ เพิ่นให้เลขตัวไหน เพิ่นให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้น
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่เด้อ <laughs> เอาตอนนี้ น้ำฝนเพิ่น
รุ่นรุ่น รุ่น
อย่าเฟื่อมไปเป่าไหมล่ะไม่ต้องใจห้อน
เอา เดี๋ยว
น้อยจะน้อยครับตอนนี้
เวลาคนขาย
ผู้ขายลอตเตอรี่เพิ่นกะขายอยู่นะพี่น้องครับอืมถ้าเกิดว่าผู้ให้ตัวไหนก็สิซื้อตัวนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่แผงบ่มีกะก็สิทาฟรี <laughs> เดี๋ยวรออีกพี่น้องรออีกจังน้อยครับรออีกจังน้อย
อันนี้เป็นเลขสอง
ตอนนี้เป็น เก้าอย่างอยู่เก้าเก้าสองยังพี่น้องครับตอนนี้เป็นเก้าสองร้อยอีกตัวสุดท้ายครับ
เก้าสอง
เห็นไป
เป็นที่
เห็นเป็นซีป่ะ
อืมที่
จักสี่ ซีบ่ซีแหละพี่น้องครับเบิ่งให้มันชัดๆกันนะครับ ใจห้อนครับ เป็นเลยใส่สูตรล้น แบบ ขออยู่น้ำปลาน้ำเขาล้นต้นไม้ล้นนั่นล้นนี่ตัวนี้ เอา สูตรของเพิ่นครับแม่บัดที่นี่มันตัวไหนเนาะ ฮะรอเบิ่งอีกชัดๆจังน้อยพี่น้อง <laughs> ครับ เพิ่นบอกว่า เก้าสองสี่พนะ แต่ผมเบิ่งนี่ มัน คือเป็นเลขจังสี่มันคือจังจอม พระธาตุประมาณนั้นไหม เอา มัดมองสิ เดาได้หันว่าชัดปูเอ้ย เลขว่าชัดครับพี่น้อง แต่ว่าอ่า
มันตัวเดียวกันเลย
รัฐ เอ่อตัวเดียวกันเลยแบ่งแบ่งกับเจ้าของผู้ขายนะครับ เอายักถือไว้ว่าที่นี่ถ้าไปเอาเงินหกล้านห้อง อ่า ตอนนี้คู่ยักจับอยู่ที่ เพิ่นเบิ่งเป็นสองซีครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กะ ไว้สักนี้ครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งสุขค้นความเจ็บยาสไดความไข่ยาสิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับนี่เป็นความเสื่อส่วนบุคคลครับอ่า เห็นเป็นตัวใดฝน
ฮะ
เธอมองเห็นเป็นตัวอะไร
สองสี่นั่นแหละ
เก้าสองสี่มันบ่
แมนแต่ว่าอันนี้มีแปด
แต่ลุงเดียวแต่ลุงลุงเดียวคือจังมันเป็นอ่าอย่างก็เป็นคือจังปลายพระธาตุ พี่น้องครับแต่สองสี่ก็คือทะเบียนรถคันนี้นะครับเด้อ เอาว่าหันผมทายทะเบียนรถคันนี้พี่น้องเบิ้งครับอยู่ที่ สองสี่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ